ตอนที่หนึ่งขาที่หนึ่ง ตอน ตอน ที่ดูไม่มีสัญญาณ
ได้ขอคุณดูหม้อข้าวเลย
อัปเดตใหม่
มีใครกินเนาะ
เกรดใหม่แล้วมีแคทแนปตัวละครใหม่กลุ่มใหม่ ยิว แมน แล้วก็นาฬิกาแมน แถมกลุ่มหมาอ้อย ไอ้แล้วก็สีศาสตร์ใหม่ ตัวละครใหม่ คนอุบัติน้ำมัน หมู เจ้าคามิล่าบัส แล้วต้นเห็ดแคทแนป ที่สองกล้องแล้วก็ อาหาร อาหารหลักที่เราจะซื้อได้ คือมี ลูกชิ้น ดูแล้วไม่น่ากินเลย ฮอทดอก วันนี้ มีไส้ด้วยเหรอ ไส้มันต้องเป็นเจ๋งแน่เลย แต่ตอนนี้ ตอนนี้มัน ด้านบนเห็นไหม มันอยู่ด้านบนแล้ว โอเพนโซส ต่อตอนที่หนึ่ง ตอนแรก แรกที่ส่ง ลงไปคลิปสั้นตอนนี้ยากนิดนึง วันนี้มันจะดู ดีดีไม่ได้เฮ้ยอะสัญญาณไม่ดีนี่ ไอทีวีฉันก็ใช้ ไม่ได้เหมือนกัน แล้วไม่รู้นะว่าฉันจะมา ลงอะไรได้เท่าไหร่เนี่ย หายหายแล้ว ฉันจะ ไปไหนแล้ว แคทแนปอะไร ที่มันเป็นเสียงช่วยอะไร จะต้องปกป้องปีศาจ แม้แต่พวก Skibidi ก็ยังทำพวกเรา พวกเราก็จะมี ได้แล้ว ฉันก็ถ่ายลำโพงไม่ได้แล้ว ถ่ายแสงไม่ได้อีกแล้วเหรอ ใช่สิถ่ายแสงไม่ได้แล้วหรือสายลำโพงก็ไม่ได้ อ๋อ นั่น ไอ้นี่ มัน มันเสียงดังหมดเลย แม่งไม่น่าลงมาเลย ที่จริงจะต้องสาย ได้นะแต่ว่า จะสายลำโพงไม่ได้เลย กล้องฉันก็ยังไม่ดับเดี๋ยวว่าสัญญาณไม่ค่อยดีจะลงยังไง เอาวะตึกเออที่จริงนี่ดูสิ วันนี้ฝนตกครับหน้าเตียงมึงก็พากูสิ หน้าเตียงมึงก็พากูสิ